ไม่ใช่เฉพาะวันนี้ เราเคยตกลงกันว่าเราจะพบกันปีเท่าไหร่นะปีละกี่ครั้ง
ปีละสองครั้ง
แต่พี่บอกว่ามันไกลไปพี่บอกมีบ่อยๆได้ก็ดีเพราะว่าตอนนี้ ก็ว้าเหวเหมือนกันนะ แต่ว่าเลี้ยงน้องหมาอยู่ ทุกวันนี้ก็
กี่ตัวนะคะ
ยุ่งๆกับ น้องหมา9หมาใหม่นะ9หมาน้อยอ่ะแล้วก็หมาเก่าอีก2เป็น11วันวันหนึ่งก็อยู่กับน้องหมาเนี่ย ดังนั้นก็ไม่ค่อยว่างถ้าจะไปไหนก็แจ้งล่วงหน้านะต้องเคลียร์กับน้องหมา บรรยากาศนะคะก็รู้สึกอบอุ่นและประทับใจกับน้องๆทุกคนคือเราทำงานด้วยกันมานานเนาะยังรักผูกพันแล้วก็ยังคิดถึงอยู่แต่ว่าไม่ค่อยได้มีเวลาโทรหาใครก็ส่วนใหญ่ก็จะไปทาง Facebook นะคะ แล้วก็ จริงๆแล้วนี่ก็อยากอย่างที่เอว่าน่ะไปเที่ยวด้วยกันน่ะบรรยากาศเก่าๆน่ะอยากอีก
ด้วยเห็นด้วยกดไลค์
ไม่ต้องถึงต่างประเทศก็ได้นะคะน้องเอาใกล้ๆสถานที่สัก ในเมืองไทยเราเนี่ยที่เที่ยวยังมีที่เราจะไปได้อีกตั้งเยอะแยะเลย เนาะ
แต่วันนี้พี่ติ๋วจะไม่ทวงแผนการสอนใช่ไหมคะ หลักสูตร สาระไหนบ้างที่ยังไม่ได้ส่งอะสาระไหนบ้างที่ยังไม่ได้ส่ง การงานอีกแล้ว การเขียนผลการเรียนรู้ที่ยังไม่ถูกต้องในมีสาระไหนบ้างคะ ผลการเรียนรู้เขียนไม่ถูกสักทีนะ KPA ก็ไม่รู้จักนะ
อันนี้ก็ ยกให้ป้าเต่าต่อ
เขาไม่เคยทวงเลยก็ไม่มี
อันนี้ก็ ออกมาก็รู้สึกสบายใจดี ไม่มีภาระให้เราต้องคิดเนาะสมัยก่อนจะต้องวางแล้วเช้าขึ้นมาวันนี้เราต้องทำอะไรอันดับ1 2 3แล้วในเดือนนี้ต้องทำอะไรเนี่ยต้องวางแผนล่วงหน้า เยอะจริงๆถ้าให้สอนอย่างเดียวที่สู้ตายนะ
KPA ก็ต้องคิดใช่ไหมคะ ขบวนก็ต้องคิดใช่ไหมคะขบวนนี้มันจะต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างจะเอาเด็กมานอนโรงเรียนกี่คน จะเอา